สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน เคยมีครับที่เราตื่นเช้ามา แล้วความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือ เงินไม่พอใช้ หรือฉันไม่มีเวลา หรือแม้แต่ฉันไม่มีความสามารถพอที่จะทำเรื่องนี้ได้ เรามักจะติดอยู่กับคำว่า ไม่มี จนเราอาจไม่ทันรู้ตัวเลยว่า เรากำลังพูดถึงชีวิตของเราด้วยคำลบๆ เหล่านี้อยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าผมบอกว่าคำพูดที่คุณใช้คุยกับตัวเอง มันคือพลังที่ทรงอานุภาพที่สุดในชีวิตคุณ และมันกำลังกำหนดว่าคุณจะได้อะไร หรือไม่ได้อะไร วันนี้ในช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิต เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งจากคำสอนของหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโล ที่ท่านกล่าวไว้ว่า อย่าคิดว่าไม่มี ให้คิดว่ามีไว้เสมอ ใจมีอำนาจมาก มีกระแสพลังมาก มันจะดึงดูดมาเอง เราจะมาดูกันว่าทำไมใจของเราถึงมีพลังอำนาจและกระแสพลังงานขนาดนั้น และเราจะหมั่นทำใจให้มีไว้เสมอได้อย่างไร ในโลกความเป็นจริงที่บางทีเราก็รู้สึกขาดแคลน รับรองว่าฟังจบแล้ว เพื่อนๆจะมีเครื่องมือในการปรับเคลื่อนพลังงานในใจ และเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างแท้จริงครับ เพื่อนๆครับ เรามาดูกันก่อนว่าทำไมหลวงพ่อไพบูลย์ถึงบอกว่า ใจมีอำนาจมาก มีกระแสพลังมาก ในทางธรรมะคำว่าใจหรือมโน ถือเป็นสิ่งนำหน้าการกระทำทุกอย่างของเราครับ พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า มโนปุพพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ เมื่อเราคิดแต่เรื่องไม่มี มันก็คือการที่เรากำลังทำมโนกรรม หรือการกระทำทางใจที่เป็นลบอยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีเงิน ใจคุณก็จะสร้างกำแพง ปิดกั้นโอกาส ปฏิเสธความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำเงินมาให้ เพราะใจได้ตั้งโปรแกรมไปแล้วว่ามันขาดแคลน หรือถ้าคุณคิดว่า ฉันไม่มีเวลา ใจคุณก็จะเร่งรีบ วิตกกังวล และจัดการตารางชีวิตได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพทำให้คุณรู้สึกว่าวันวันหนึ่งมันไม่เคยพอ ใจของเราเป็นเหมือนโรงงานผลิตกระแสพลังงานที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมง การที่เราปล่อยให้โรงงานนี้ผลิตคลื่นความถี่ของคำว่าขาดแคลน หรือไม่มีออกไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์ที่ดึงดูดกลับมาก็จะเป็นสิ่งที่ขาดแคลนเช่นกัน นี่คือหลักการของกฎแห่งกรรมที่ทำงานผ่านเคลื่อนกระแสพลังงานของใจ การสอนของหลวงพ่อจึงเป็นการเปลี่ยนการโปรแกรมใจใหม่ คือให้เราหมั่นทำใจให้มีไว้เสมอ ซึ่งหมายถึงการสร้างมโนกรรมที่เป็นบวก ให้เราเปลี่ยนจากไม่มีเงิน เป็นฉันกำลังสร้างโอกาสทางการเงินที่ดีที่สุด ให้เราเปลี่ยนจากไม่สบาย เป็นร่างกายฉันกำลังฟื้นฟูและมีพลัง เมื่อใจของเราเปล่งกระแสพลังงานแห่งความมี หรือความพร้อมออกไป พลังแสงแห่งใจนี้ก็จะเริ่มดึงดูดเหตุปัจจัย โอกาส และผู้คนที่จะเข้ามาสนับสนุนความมีในชีวิตของเราอย่างเป็นธรรมชาติครับ การที่เราคิดว่ามี ไม่ใช่แค่การท่องคาถาเพื่อให้รวยอย่างเดียวครับ แต่เป็นการฝึกฝนสติและปัญญาตามหลักธรรมะอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะการเชื่อมโยงกับสัมมาสังกัปปะ หรือความดำริชอบในอริยมรรคมีองค์ 8 การที่เราคิดว่ามี คือการที่เราตั้งใจที่จะดำริในสิ่งที่เป็นบวก เป็นประโยชน์ และเป็นทางแห่งความเจริญ การคิดว่ามีคือการตั้งเจตนาที่ชัดเจนและมุ่งมั่น ส่วนการคิดว่าไม่มี คือการตั้งเจตนาที่ท้อแท้และยอมแพ้ เมื่อเราตั้งเจตนาในใจว่า เรามี ใจก็จะเริ่มค้นหาวิธีการและโอกาสที่อยู่รอบตัว เพื่อพิสูจน์เจตนานั้นให้เป็นจริง ซึ่งเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวเราเอง ทีนี้เรามาดูว่าเราจะฝึกความมั่งคั่งทางใจ ก่อนที่สิ่งภายนอกจะมาถึงได้อย่างไรใน 3 ด้านสำคัญ อย่างแรกคือในด้านพลังงานและสุขภาพ ให้เลิกคิดว่าฉันเหนื่อย ฉันอ่อนแอ แต่ให้เริ่มโปรแกรมว่า ฉันมีพลังงานที่เพียงพอในการทำสิ่งที่จำเป็น และร่างกายฉันแข็งแรงและฟื้นตัวได้เสมอ ความคิดนี้จะทำให้เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้น และมีกำลังใจในการใช้ชีวิต อย่างที่สองคือ ในด้านโอกาสและความสำเร็จ ให้เลิกคิดว่า ฉันไม่มีโอกาส แต่ให้คิดว่า โอกาสใหม่ๆกำลังเข้ามาเสมอ และฉันมีทักษะและศักยภาพที่จะสร้างความสำเร็จได้ ความเชื่อนี้จะเปลี่ยนจากความอิจฉาคนอื่น เป็นการลงมือทำด้วยความหวัง และสุดท้ายคือ ในด้านความสงบและความสุข ซึ่งสำคัญที่สุดครับ ให้เลิกคิดว่าฉันเครียด แต่ให้คิดว่าฉันมีสติที่จะรับมือกับทุกปัญหา และฉันมีใจที่สงบ และเห็นความสุขเล็กๆ ได้เสมอ การทำใจให้มีไว้เสมอ จึงเป็นรากฐานของความเชื่อมั่นในตนเอง และเป็นการสร้างบุญทางใจที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วคนยุคเร่งรีบอย่างเราจะหมั่นทำใจให้มีไว้เสมอได้อย่างไร ในชีวิตประจำวันครับ เรามี 3 เทคนิคที่ทำได้ทันทีครับ เทคนิคแรกคือ stop change state เมื่อใดก็ตามที่ความคิดลบๆ หรือคำว่าไม่มีผุดขึ้นมา ให้เราทำตามขั้นตอน 3 อย่างนี้ทันทีครับ Stop หยุดการกระทำทุกอย่างชั่วขณะ Change ใช้สติรับรู้ความคิดลบนั้น แล้วเปลี่ยนคำพูดในใจทันที เช่น ถ้าคิดว่า วันนี้แย่จัง ให้เปลี่ยนเป็น ฉันมีสติที่จะเปลี่ยนวันนี้ให้ดีขึ้นได้ และ State ยืนยันสภาวะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกว่า ฉันมีพลัง หรือฉันมีพร้อมแล้ว การฝึกนี้คือการแย่งอำนาจการควบคุมจิต จากความเคยชินด้านลบครับ เทคนิคที่ 2 คือ การฝึกความกตัญญูหรือ gratitude เพื่อเสริมพลังมีครับ การทำใจให้มีที่ง่ายที่สุด คือการเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว ลองใช้เวลา1 นาทีในการนึกถึงสิ่งที่คุณมี เช่น ฉันขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงพอที่จะหายใจและเดินได้ หรือฉันขอบคุณโอกาสที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองในวันนี้ การที่เราเห็นค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว จะเป็นการเติมเต็มความมั่งคั่งทางใจอย่างมหาศาลครับ และเป็นการเสริมกระแสพลังงานมี ให้ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และเทคนิคที่ 3 คือ สติปัฏฐานเพื่อควบคุมกระแสพลัง ใช้หลักสติปัฏฐาน 4 ในการฝึกจิตให้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันครับ เมื่อใจจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ใจก็จะมีสมาธิและมีกระแสพลังที่มั่นคง อย่างเวลาเราเดิน ให้รู้ว่ามีเท้าที่กำลังก้าวไป เวลาหายใจ ให้รู้ว่ามีลมหายใจเข้าออกที่เป็นชีวิตของเรา การทำแบบนี้คือการทำให้ใจมีอำนาจมากครับ เมื่อใจมีสมาธิ มีกระแสพลัง ไม่ฟุ้งซ่าน ก็จะสามารถส่งเคลื่อนพลังงานที่ดี และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาได้อย่างบริสุทธิ์ครับ โดยสรุปแล้วนะครับเพื่อนๆ คำสอนของหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโล เรื่องอย่าคิดว่าไม่มี ให้คิดว่ามีไว้เสมอ เป็นหลักธรรมะที่สอนให้เราเข้าใจถึงอำนาจของจิต หรือมโนกรรมของเราเองครับ สิ่งที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตคือ 1. เลิกใช้คำว่าไม่มี หรือทำไม่ได้ ในการพูดคุยกับตัวเอง 2. ตั้งเจตนงที่จะมองหาโอกาส และความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดเสมอ 3. ฝึกความกตัญญู นึกถึงสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในทุกๆวัน และ 4. ใช้สติควบคุมคลื่นพลังงาน เมื่อความคิดลบมาให้ใช้เทคนิค Stop Change State เพื่อรักษาสภาวะทางใจให้มีกระแสพลังบวกอยู่เสมอ จำไว้เสมอนะครับว่า ใจมีอำนาจมาก มีกระแสพลังมาก ถ้าใจเราสว่างไสวัยด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งดีงาม และความมั่งคั่งที่เรามีอยู่แล้ว กระแสพลังนี้ก็จะทำหน้าที่ของมันในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติครับ หวังว่า EP นี้จะเป็นเครื่องเตือนใจให้เพื่อนๆ หันกลับมาพูดคุยกับตัวเอง ด้วยคำว่ามีและทำได้ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ ที่จะมาธรรมะเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้จริงๆ อย่าพลาด กดติดตามช่องธรรมะเปลี่ยนชีวิตไว้เลยนะครับ เราจะมาคุยกันถึงหลักธรรมง่ายๆ ที่ช่วยให้เราใช้พลังของใจได้อย่างชาญฉลาด กดไลค์คลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆว่าเนื้อหามีประโยชน์ และช่วยให้เพื่อนๆ มีกำลังใจในการใช้ชีวิต กดแชร์คำสอนดีๆ จากหลวงพ่อไพบูลย์ สุมังคโล ให้คนที่คุณรักได้มาเปิดพลังแสงในใจไปด้วยกันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ